สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ แม่ย่านะคะ เอาข้าวมาให้นะคะ อันนี้บรอกโคลี แม่ย่าบอกเอามาหั่นนะคะ แต่ไม่ต้องหั่นแล้วแหละ แล้วก็มีหัวไชเท้าดอง ถั่วแดงต้มนะคะ ส่วนอันนี้ทันแทน อันนี้นะคะโอ๊ยเปิดไม่ออก อิคราไข่ปลานะคะ ว้าว ช่วงนี้ก็คืออร่อยนะคะ แล้วก็ทำไมถึงต้องเป็นข้าวอบแซลมอนใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นข้าวใหม่นะคะ ข้าวใหม่เราก็จะกินข้าวอบแซลมอนกัน ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลนะคะ ข้าวอบแซลมอนนะคะ นี่แม่ย่าทำใช้ข้าวใหม่นะคะ มีแซลมอนนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาไข่ค่ะโรยนะคะ กินส่วนของมิยูไม่มีแซลมอนนะคะ อันนี้ของมิยูของคุณพ่อคุณแม่นะคะ วิธีกินก็คือเราก็จะเอาอันนี้นะคะ ดูนะคะ โอ้โห ไข่แบบเยอะมากนะคะ นี่ถ้าซื้อกินนะเนี่ย โอ้โห 5-6 พันไม่พอนะคะ เป็นหมื่นนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ให้มิยูนะคะ ทานทานทานมิยูชอบมากเลยนะคะ นี่แล้วเราก็ใส่ไปข้างบนนะคะ แล้วเราก็กิน อร่อยมากเลยนะคะ เอาอีกนะ มีคนตักอีก โอ้โห มา
いただ
ตักอีก どうぞ เนี่ย ตักอีก ありがとう いただきます นี่อันนี้เดียว ไม่พอเราก็กินอีกนะคะ นะคะ เน้นๆเลยนะคะ เวลาเรากินเราก็ทำอย่างนี้นะคะ กินกับข้าวแล้วก็มีแซลมอนนะคะ ไข่ปลา ดูนะคะ กินด้วยกันค่ะทุกคน